สวัสดีค่ะ ก็จะเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องหมอกานต์ ยิบซีทาโร่นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงรายวัน ประจำวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คำทำนายนี้นะคะ เป็นการทำนายโดยส่วนรวม ไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นไกด์ไลน์ หมอกานต์รับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัวทักแชททักไลน์มีค่าครูนะคะ ตอนนี้เริ่มจากคนวันอาทิตย์ค่ะ คนวันอาทิตย์นะคะ หกไม้เท้า การงานนะคะ วันนี้นะคะไปได้เรื่อยๆ หรือว่าการงานราบรื่นดีนะคะ ใครรองานอยู่ก็มีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีนะคะ การสมัครการสอบการแข่งขันนะคะ จะประสบผลสำเร็จนะคะ เจ้าชายเหรียญจะได้รับข่าวดีในเรื่องของการงานนะคะ รวมทั้งจะได้รับข่าวดีจากบุตรหลานบริวาร การเงินมีเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะ นะ เพราะเราขยันอยู่แล้วนะคะ แต่ช่วงนี้ต้องรู้จักเก็บนะคะ รู้จักออมด้วยนะคะ อัศวินไม้เท้านะคะ การติดต่องานการเดินทางการประสานงานช่วงนี้มีดวงเดินทางนะคะ บางคนเกี่ยวข้องกับการพูดการคุยการติดต่อการเจรจานะคะ หรือประเภทเซลล์นะคะ เซลล์เล็กเซลล์ใหญ่ช่วงนี้โดดเด่นนะคะ คิงดาบนะคะ ความรับผิดชอบในเรื่องของการงานคนวันอาทิตย์ทำได้ดี มีบางสิ่งบางอย่างต้องตัดสินใจ มองโดยรวมแล้วนะคะ การงานราบรื่นนะคะนะ ก็เรียกว่าเป็นไปในทิศทางที่ ดีนะคะความรักนะคะ ความรักของคนที่มีคู่ครอง มีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์นะคะ มีบุตรหลานบริวารคนโสดนะคะ จะมีโอกาสพบคนถูกใจนะคะ มาจากแดนไกลนะคะ โชคลาภเลขหน้าไพ่จากไพ่ยี่สิบสี่มีเลขหกศูนย์ศูนย์ศูนย์นะคะ หกศูนย์ศูนย์ศูนย์นะคะ ต่อไปคนวันจันทร์ คนวันจันทร์นะคะ อัศวินดาบนะคะ พร้อมลุยพร้อมสู้ เรียกว่าพร้อมเดินหน้านะคะ ในเรื่องของการงานนะคะ มีดวงเดินทางแบบกระทันหันนะคะ บางคนทำงานแข่งแข่งกับเวลาก็ได้ด้วยนะคะ สองเหรียญการเงินเข้าซ้ายจ่ายขวานะคะ วันนี้รายจ่ายค่อนข้างเยอะนะคะ หรือเรียกว่าได้มาจ่ายไปนะคะเจ็ดเหรียญ เอ่อ ขอโทษค่ะ เจ็ดถ้วยความฝันความหวังโปรเจกต์นะคะ ไอเดียเข้ามามากมายในความคิดนะคะ เขาเรียกว่าอยากจะทำสิ่งนั้นอยากจะทำสิ่งนี้นะคะ แต่ทุกอย่างเราก็เรียกว่าต้องลงมือทำนะคะ ห้าดาบนะคะ วันนี้ต้องไม่ใจร้อนนะคะ โดยเฉพาะใครที่ทำงานประเภทรวมทีมรวมกลุ่มนะคะ การงานวันนี้อาจจะ มีบ้างนะคะ ความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันหรือนะคะ อาจจะโดนขัดแข้งขัดขาจากเพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมทีมเพื่อนร่วมกลุ่มนะคะนะจะทำอะไรวันนี้ก็ขอให้ใจเย็นนะคะ มีอะไรก็ขอให้เราเงียบขอให้เรานิ่งนะคะทุกอย่างก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะแต่คนวันจันทร์ช่วงนี้มักจะไม่ค่อยจะยอมใครนะคะห้าดาบเขาเรียกว่าดื้อ นะคะมักจะเอาแต่ใจตัวเองความคิดของตัวเองเป็นใหญ่นั่นเองนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะ เลขหน้าไพ่จากไพ่ยิปซีนะคะมีเลขศูนย์ สอง เจ็ด ห้านะคะศูนย์ สอง เจ็ด ห้านะคะ คนวันอังคาร คนวันอังคารนะคะ คนวันอังคารสองไม้เท้านะคะการมองการไกลมองไปถึงอนาคตมองไปถึงวันข้างหน้านะคะนะใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับต่างประเทศนะคะหรือว่าสินค้านำเข้าส่งออกระหว่างประเทศนะคะหรือว่าประเภทโลกออนไลน์โลกโซเชียลช่วงนี้นะคะโดดเด่นนะคะการงานนะคะเขาเรียกว่าขยันนะคะกระตือรือร้นนะคะ แฮงแมนนะคะช่วงนี้สุขภาพต้องดูแลด้วยนะคะโดยเฉพาะ อาการปวดหลังนะคะหรือบางคนเกี่ยวข้องกับเข่าข้อข้อเข่านะคะเกี่ยวข้องกับลำไส้นะคะท้องเสียท้องผูกหรือโรคกรรมพันธุ์นะคะบางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลหมอนัดตรวจเช็คสุขภาพก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ คิงไม้เท้านะคะการงานยังมีความมั่นคงหรือช่วงนี้นะคะก็เรียกว่าใครที่รองานอยู่ก็มีโอกาสที่จะได้งานนะคะประสบผลสำเร็จอาจจะมีคนแนะนำชักจูงนะคะให้เขาเรียกว่าหางานให้ก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะช่วงนี้นะคะใครที่ทำอยู่แล้วนะคะก็มีโอกาสปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงได้เหมือนกันนะคะแต่ การปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงก็มีงานใหม่รอรออยู่หรือเรียกว่ามีงาน ใหม่รองรับนะคะ สี่ดาบนะคะรอคอยนะคะกับเวลารอคอยกับเขาเรียกว่ารอจังหวะรอเวลารอโอกาสนะคะใครที่ กำลังเขาเรียกว่าการงานที่ ว่างงานนะคะอาจจะอยู่ในช่วงของการรอนะคะแต่มันเป็นระยะเวลาที่สั้นๆนะคะเรียกว่าจะได้รับข่าวดีในเรื่องของการงานช่วงนี้นะคะด้านของการเงินรายจ่ายเยอะนะคะบางคนมีโอกาสหยิบยืมการเงินนะคะจากคนอื่นมาใช้เรียกว่าสองไม้เท้าต้องมีคนช่วยเหลือต้องมีคู่หูต้องมีที่ปรึกษานะคะเรื่องการเงินนะคะโน่นพังนี่พังซ่อมแซมปรับปรุงโน่นสีนี้เสียหรือบางคนเกี่ยวข้องกับสุขภาพบางคนเกี่ยวข้องกับปวดฟันถอนฟันอุดฟันก็ได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของ โชคลาภนะคะ เลขหน้าไพ่นะคะจากไพ่ยี่สิบสี่นะคะมีเลขสอง สองศูนย์สี่นะคะสองสองศูนย์สี่นะคะ คนวันพุธ คนวันพุธนะคะห้าดาบ คิงเหรียญ คนวันพุธช่วงนี้นะคะ จะได้รับข่าวดีนะคะในเรื่องของการเงินนะคะจะได้มีโอกาสรับโชคนะคะเป็นเงินก้อนใหญ่บางคนอาจจะมีงานใหญ่เข้ามานะคะหรือเรียกว่าจะได้โชคลาภจากผู้ชายจะนำความสำเร็จมาให้ใครที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์นะคะซื้อขายแลกเปลี่ยนกู้แบงก์กู้ธนาคารนะคะก็จะ ประสบผลสำเร็จนะคะเรียกว่าจะได้รับข่าวดีนะคะ Devil นะคะ Devil ก็เรียกว่ากิเลสนะคะ ใครว่างงานก็อยากได้งานอยากกินอยากดื่มอยากเที่ยวนะคะนะอยาก ริงนะคะช่วงนี้อาจจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับสถานที่อโคจรกลางค่ำกลางคืนผับบาร์นะคะ นะก็ถ้าใครที่ต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับสถานที่อโคจรนะคะกลางค่ำกลางคืนนะคะ Devil ห้าดาบนะคะอาการมึนเมานะคะถ้ามันมีอาการมึนเมาขึ้นมานะคะเขาเรียกว่า ให้ระวังอาจจะโดน อารมณ์ที่มันเปลี่ยนไปนะคะความใจร้อนนะคะวันนี้ต้องไม่ใจร้อนนะคะโดยเฉพาะใครที่ ต้องไปเกี่ยวข้องกับสถานที่อโคจรนะคะจะทำอะไรก็ต้องรอบคอบนะคะเขาเรียกว่ามีโอกาสโดนขัดแข้งขัดขานะคะกับเพื่อนร่วมกลุ่มเพื่อนร่วมทีมก็ได้ด้วยนะคะรวมทั้งในเรื่องของการงานด้วยเหมือนกันนะคะน่าจะทำอะไรวันนี้ก็ขอให้เราใจเย็นนะคะทุกอย่างก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะหนึ่งไม้เท้านะคะการงานนะคะมีโอกาสเริ่มงานนะคะมีโอกาสทำอะไรใหม่ๆทำสิ่งใหม่ๆนะคะช่วงนี้นะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะของคนโสดมีโอกาสพบคนถูกใจนะคะ บางคนมีโอกาสเจอเจอกันในสถานที่อโคจรกลางค่ำกลางคืนนะคะนะอาจจะเจอเจอคนที่ให้ระวังจะมีการก็เรียกว่าอาจจะมีคนเข้ามาหลอกลวงได้โดยเฉพาะในเรื่องของ คนที่เจอเจอกันในสถานกลางค่ำกลางคืนนะคะเดวิลก็เรียกว่าอาจจะมาหลอกในรูปแบบ มีมีเจ้าของก็บอกเราว่าเป็นโสดก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะนะช่วงนี้นะคะก็เรียกว่าให้ระวังให้รอบคอบนะคะหรือว่าใครมาหยิบมายืมกันเงินก็ต้องรอบคอบนะคะมีโอกาสโดนโกงมีโอกาสโดนก็เรียกว่าหลบหลีกไม่ยอมใช้คืน ประมาณนี้ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ส่วนทางด้านของ โชคลาภนะคะมีโอกาสมีโชคมีลาภได้นะคะคนวันพุธเลขจากสมุดเงินเก็บธนาคารจะให้โชคส่วนเลขหน้าไพ่จากไพ่ยี่สิบสี่มีเลขห้าศูนย์ห้าหนึ่งนะคะห้าศูนย์ห้าหนึ่ง ต่อไป คนวันพฤหัส คนวันพฤหัสนะคะ Wheel of Fortune นะคะ เป็นไพ่ลัคกี้นะคะ มีโอกาสมีโชคมีลาภจากการเสี่ยงดวง หรือช่วงนี้คนวันพฤหัสบางคนเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์นะคะนะมีโอกาสซื้อขายแลกเปลี่ยนกู้แบงก์กู้ธนาคารนะคะ ก็จะประสบผลสำเร็จเรียกว่าจะได้อะไรแบบฟลุกๆได้งานแบบฟลุกๆได้เงินแบบฟลุกๆได้ในสิ่งที่คาดไม่ถึง หรือบางคนได้รับมรดกจากบรรพบุรุษนะคะ ก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะนะการเจ็บป่วยไม่สบายนะคะ อาการป่วยก็จะดีขึ้น เรียกว่าดวงของเรากำลังจะมีความโชคดีนะคะ เป็นไปตามรูปกงล้อเลยนะคะนะความดวงดีนะคะสองเหรียญนะคะ การหมุนการผันการใช้จ่ายนะคะ การซื้อทรัพย์สินบางสิ่งบางอย่างที่เขาเรียกว่าบางคนอาจจะมีการผ่อนผันก็ได้ด้วยนะคะ The Fool ความสุขนะคะเฮฮาปาร์ตี้นะคะ มีดวงเดินทางนะคะ มีดวงเดินทางไปพักผ่อนนะคะเขาเรียกว่าชิลๆสบายๆนะคะ ช่วงนี้นะคะ บางคนเกี่ยวข้องกับการงานก็ได้ทำงานไปด้วยหรือว่าพักผ่อนไปในตัวก็ได้ด้วยนะคะเก้า ดาบกังวลใจในสิ่งที่ยังมาไม่ถึงกังวลเขาเรียกว่ากังวลใจไปก่อนนะคะ ช่วงนี้พักผ่อนค่อนข้างน้อยหลับ หลับไม่ค่อยสนิทระวังความดันไมเกรนด้วยนะคะวิงเวียนศีรษะ นะคะมึนๆงงๆรวมทั้งการเดินสะดุดหกล้มด้วยความไม่ระมัดระวังนะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะของคนที่เป็นโสดช่วงนี้นะคะ จะมีคนอารมณ์ดีนะคะ จะเข้ามาในชีวิต หรือเรียกว่าอาจจะเป็นคนที่อายุน้อยนะคะ ก็ได้นะคะเขาเรียกว่าอายุห่าง กับตัวเราหลายๆปีนะคะ ก็ได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของ โชคลาภนะคะ มีโอกาสมีโชคมีลาภจาก บ้านเลขที่นะคะ แล้วก็เลขโฉนดที่ดินนะคะ จะให้โชค ส่วนเลขหน้าไพ่จากไพ่ยิปซีมีเลขศูนย์สองศูนย์เก้านะคะ ศูนย์สองศูนย์เก้า คนวันศุกร์นะคะ โหคนศุกร์ราชินีเหรียญการเงินนะคะ เป็นไปในทิศทางที่ดี ใครรอคอยการเงินอยู่บ้างช่วงนี้คนวันศุกร์จะได้เป็นเงินก้อนนะคะ ผู้หญิงจะนำความสำเร็จมาให้ หรือการค้าการขายก็จะมีเม็ดเงินเข้ามา ใครที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์นะคะ ซื้อขายแลกเปลี่ยนนะคะ ก็มีโอกาสที่จะได้รับข่าวดี โอ้ย The Sun ดวงดี คนคนวันศุกร์นะคะ The Sun ก็เรียกว่าความดวงดีนะคะ การงานการเงินสุขภาพความรักนะคะ โชคลาภ ใครรองานอยู่ก็มีโอกาสที่จะได้งานนะคะ หรือว่าปรับเปลี่ยนตำแหน่งได้รับคำชมจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ การค้าการขายมีชื่อเสียงนะคะ ช่วงนี้นะคะ คนวันศุกร์ ราชินีไม้เท้าการงานมีความมั่นคงการสอบการสมัครการแข่งขันในเรื่องของการงานนะคะประสบผลสำเร็จนะคะ หรือน้องๆหนูๆที่อยากจะสมัครเกี่ยวข้องกับการเขาเรียกว่า แข่งขันเกี่ยวข้องกับความสวยความงามนะคะโดดเด่นนะคะ มีโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จนะคะหกไม้เท้าชัยชนะนะคะ นะมีโอกาสปรับเปลี่ยนตำแหน่งปรับเปลี่ยนเงินเดือนนะคะ นะการงานเขาเรียกว่าประสบผลสำเร็จนะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะมีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์นะคะมีบุตรหลานบริวารคนโสดมีโอกาสพบรักนะคะเป็นคนหน้าตาดีเป็นคนสวยเป็นคนหล่อเป็นคนยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ โชคลาภนะคะบ้านเลขที่จะให้โชคส่วนเลขหน้าไพ่จากไพ่ยี่สิบสี่มีเลขศูนย์เก้าศูนย์หกนะคะศูนย์เก้าศูนย์หก คนวันเสาร์นะคะแปดไม้เท้าช่วงนี้คนวันเสาร์งานเยอะขยันกระตือรือร้นหรือเรียกว่าทำงานสากกระเบือยันเรือรบนะคะนะงานค่อนข้างเยอะนะคะงานเยอะงานมากนะคะมีโอกาสได้ขยับขยายงานเก้าไม้เท้านะคะ บางคนรู้สึกเหนื่อยด้วยนะคะงานเยอะงานมากเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยนะคะแต่ก็ยังรักและก็หวงแหนเกี่ยวกับการงานที่ตัวเองทำอยู่หรือเรียกว่าทำไปบ่นไปก็ได้ด้วยนะคะเจ็ดเหรียญนะคะคำนวณการเงินละเอียดยิบช่วงนี้นะคะทำบัญชีรายรับรายจ่ายแทบตลอดนะคะ น่าจะใช้จะจ่ายอะไรก็เรียกว่าคำนวณแล้วคำนวณอีกหรือบางคนก็เรียกว่ากำลังเก็บเกี่ยวผลผลิตก็ได้ด้วยนะคะรอบคอบทุกเรื่องนะคะไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงินหรือว่าในเรื่องของการงานนะคะ ดี เอ็ม เพลท ผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความรักให้ความเมตตาผู้หลักผู้ใหญ่ สนับสนุนโดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงนะคะถ้าเป็นคุณผู้ชายช่วงนี้เรียกว่านารีอุปถัมภ์อาจจะเป็นคุณภรรยาคุณแม่หรือว่าลูกสาวก็ได้นะคะคนที่ผู้หลักผู้ใหญ่ที่รักเราที่เป็นห่วงเราก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะสุขภาพช่วงนี้คนวันเสาร์นะคะจะเหนื่อยๆล้าๆนะคะพักผ่อนบ้างนะคะส่วนทางด้านของ โชคลาภนะคะ ใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะเลขหน้าไพ่จากไพ่ยี่สิบสี่มีเลขแปดเก้าเจ็ดสามนะคะแปดเก้าเจ็ดสามนะคะนี่คือดวงของคน ทั้งเจ็ดวันนะคะก็จบลงแล้วนะคะกับคำทำนายเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ